สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร ครั้งนี้ให้หัวข้อว่าตาต่อตาฟันต่อฟันนะฮะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่บัญญัติได้บัญญัติเอาไว้เนี่ยทำบัญญัติในพันธสัญญาเดิมก็คือว่า เรามีสิทธิ์ถ้ามีคนที่ทำไม่ถูกต้องต่อเรานะครับ ส่วนในพันธสัญญาใหม่นะพระเยซูคริสต์ได้ให้วิธีที่ดีกว่าก็คือ ให้ความรักต่อกันและกันนะครับ ให้เรามาดูครับเป็นยังไงครับมัทธิวบทที่ 5 ข้อ 38ถึง39 บอกว่า อย่าให้เราต่อสู้ความชั่วหรือคนชั่วนั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเราสู้ไม่ได้เราสู้ได้อยู่แล้วนะทั้งความจริงสัจธรรมทั้งกำลังหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่สู้ไปก็ไม่ได้มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรหมายความว่ามันเป็นเรื่องการทำร้ายซึ่งกันและกันซึ่งขัดแย้ง กับพระลักษณะของพระเยซูคริสต์บอกว่าให้เรารักเพื่อนบ้าน เพราะฉะนั้น ถ้าแม้ว่าเราชนะทั้งความคิดหรือการต่อสู้ด้วยกำลังก็แล้วแต่เนี่ยมันเขาเรียกว่ามันจะปิดโอกาสของการที่เป็นพยานคำพยานชีวิตของเราที่จะนำเขามารู้จักพระเจ้าในอนาคตก็ได้ ฉะนั้นพระเยซูจึงบอกวิธีให้กับเราใน1เปโตรบทที่3ข้อ9บอกว่าอย่าทำชั่วตอบแทนความชั่วอย่าด่าตอบแทนการด่าแต่เนี่ยคือสิ่งที่พระเยซูบอกว่าจงอวยพรเขา คือไม่ทำ ไม่ใช่อยู่เฉยๆแต่อวยพร การอวยพรเขาได้ก็คือเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอไงเราสามารถอวยพรเขาได้เพราะเห็นสิ่งดีของอยู่ที่อยู่ในผู้อื่น การตอบสนองด้วยความชอบธรรมแบบนี้ได้เนี่ยพระเยซูใช้หลักแบบนี้นะครับใน1เปโตรบทที่2ข้อ 20ถึง23 ก็คือพระเยซูมอบเรื่องทุกอย่างของพระองค์นั้นไว้กับพระเจ้าคือพระบิดา เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะจัดการความขัดแย้งแทนที่จะไปตาต่อตาฟันต่อฟันเพื่อรักษาความยุติธรรมของเรา แต่ให้เรามอบเรื่องของเราทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นนี้ไว้กับพระเจ้าเป็นผู้กระทำไม่ใช่เราเป็นผู้กระทำนะครับหวังว่าคลิปนี้จะหนุนน้ำใจพี่น้องอีกคลิปหนึ่งสวัสดีครับ